ตัวนี้เราจะลองผานถาผานไถหัวหมูนะครับ ตัวนี้จะลึกยี่สิบห้าเซนนะครับ น้ำหนัก เบานะครับ ยกก็ไม่ไหวนะครับ ลากก็พอไหวนะฮะ ตัวนี้ห้าหัวเออตัวที่ตัวนี้สี่หัว ลึกยี่สิบเซนนะครับ สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับ กินลึกกินตื้นนะครับ ปรับตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะมาจับคู่กับจอห์นเดียร์สี่สิบห้าแรงม้านะครับ ส่วนตัวที่ลองเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือตัวนี้ครับ ใบตัว Y เมตรเมตรยี่สิบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่เก้าสิบไปถึงสองเมตรสี่สิบนะครับ ตามกำลังแรงม้าของรถเรานะฮะ เราก็จะพร้อมจะติดตั้งตัว ผานหัวหมูนะครับ แล้วก็จะไปลองกันนะฮะ สเปคตัวนี้นะครับ ความลึกยี่สิบห้าเซนของเราก็จะมีความลึกให้เลือกก็คือ ยี่สิบเซนยี่สิบห้าแล้วก็สามสิบเซนนะครับ จะมีปีกออกมานะฮะ ลึกยี่สิบห้าปีกตัวนี้ฮะตลบดิน ส่วนถ้าเป็นสามสิบนะครับ ความลึกสามสิบ ก็คือ ตรงนี้ฮะ จะไม่มีปีกครับ แต่ว่าใหญ่มากนะฮะ เทียบเท่ากับดูแขนนะครับ เทียบกับแขนได้นะฮะ จับ ใหญ่นะครับ เทียบกับถังสีก็ได้นะฮะ ถังสีเท่านี้นะครับ ใหญ่กว่าถังสีด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวนี้ลึกสามสิบเซน โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ เบอร์โทร ลืมอีกแล้ว เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัว หก สี่ หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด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  ห้า ครบครับจบ